สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า พบกับช่องแม่น้องเจ้านายเด้อจ้า เจออีกแล้วจ้า เจอเฮ็ดอีกแล้วเด้อจ้า มันบ่หนามใจกันเลยมาเลาะอีกเด้อจ้า ก็เจอเลย นี่จ้ะ อยู่ข้างหลังแม่น้องเจ้านายนี่จ้า เบิ่งดอก สุปลุก ปักใหญ่ นี่จ้าบานและตัวนี้ ภูข้างล่างก็มี อยู่ใต้นี่ก็มีเด้อจ้ะ นี่ เต็มไปหมดเลย นี่เด้ นี่เด้ โอ้ หัวซักหัวขอนจังเลย เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะจ๊ะ เหมือนเดิมด้วยจ้ะแม่น้องเจ้านายมาคนเดียวอีกเหมือนเดิม เช่นเดิม มาคนเดียวคือเก่า คือบ่มีคนเห็นน้ออยู่ทางนี้ เพิ่นแอบอยู่นี่บ่ แอบโพดบ่นี่ สวยนะ ขาก็ยาวๆ จ้า หมู่นี่สวยขนาด อู้ ดอกหนึ่ง เห็นบ่น้อ โอ้ ตั้งเทเลอร์อยู่ ดอกนี้บักใหญ่ แม่น้องเจ้านายฝากกล้องไว้กับหญ้า <laughs> นี่จ้ะ ดอกนี้ นี่ มีดอกเดียว ดอกนี้ บ่มีหมู่นะ แต่เบิ่งพุ้นนะ หมู่ ถ้ามีหมู่นะ 10 ดอกเต็มตะกร้า ถ้ารุ่นนี้ นี่จ้ะ มันเป็นที่เนินๆ รู้สึกว่าตั้งกล้องรู้สึกยากๆอยู่ด้วยจ้ะ บ่เป็นหยังใจเฮาสู้ เฮาเลือดนักสู้ เลือดนักสู้ สู้ไม่ถอย โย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  กิ้งกิ้ง พาดดิน อ้าว มีหนอนด้วย หนอนใบไม้ นี่ นั่งคุดเลย เอามันลูกข้าวเหนียว มันเลือดนักสู้อยู่แล้วนะจ๊ะ เราต้องสู้อย่างเดียว อย่าไปย้านมัน ดินแข็งก็ได้ ดินแข็งก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ งามขนาดเลย มีทั้งตูมทั้งบานเลยเนาะจ้ะ หมู่เดียว มีครบ เก็บไปฝากย่าน้องเจ้านายด้วยจ้ะ ตอนเย็นสิไปลอยกระทง ไปหาเพื่อนไปจ้ะ อึ๊บ เอาขึ้นมา งามขนาด ไปจ้ะขึ้นไปเอาข้างบนยังเงียบขึ้นมาแล้วจ้ะ ขึ้นมาจาก หุบเขาหุบเหวแล้ว ดอกบานนี่แหละ ขาวเพเว่อยู่แม่น้องเจ้านายเห็นอันนี้แหละจ้ะ ย่างมาส่อง คือบ่มีคนมาส่องโพนนี่มันเคยออกเด้อจ้ะโพนนี่ แม่น้องเจ้านายก็เลยเข้ามาเบิ่ง ก็เลยเห็นเลย สวยสวย มดแดง มดแดงตอมเห็ด สองดอกคนละมุมละแจกันเลยจ้ะ ห่างกันขนาด แต่ดอกใหญ่ๆ ดอกหนึ่ง คนละมุมเลย นักชกแดงกับนักชก น้ำเงินสงสัย นี่ดอกนี้ ตูมสุดท้ายแล้วจ้ะ ดอกตูม เรียงกันอยู่ ฝนสิตกบ่เนาะ ฟ้าร้องหึ่มๆ ไกลๆไปเลยจ้ะ ทางใดที่โชคดีได้ลอยกระทงเปียกฝนเนาะ ดอกอวบๆตัวนี้ หมดบ่ปานนี้ หมดละจ้า นี่จ้าผลงานของแม่น้องเจ้านายเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิไปย่างหาต่อด้วยจ้ะเผื่อเจออีกหรือจังใดกะ นี่ ได้หลายอยู่เด้อจ้าไปจ้าไปหากันต่อจ้าหม่องเก่าที่เขาเอาจ้ะเอาบ่หมด เพิ่นเกิดใหม่แม่นเอาบ่หมดจ้ะ ก็เลย เก็บเล็กผสมน้อยเนาะจ้ะ หลายๆก็ตื่มกันนะจ๊ะ จักดอก หกดอก หกดอก ไปจ้ะไปหากันต่อจ้า เจออีกแล้วจ้า แต่เพิ่นก็ออกหน่อยเถอะบุญแม่น้องเจ้านายเห็นแต่ไกลเลยสองดอกสามดอกนี่เบิ่ง มองละเล็กละน้อยตื่มกันไปนะจ๊ะ เอาเพิ่นกระดอก ตั้งไว้ พอได้ตื่มกันเมื่อกี้เนี่ยแม่น้องเจ้านายก็เก็บมาด้วยจ้ะบ่องละแบบนี้แหละเล็กๆเล็กน้อย บ่องละดอกสองดอก เพิ่นออก หน้าใดบุ มันออกบ่สุด ดอกนั้น
เอาเนาะจ้ากลับไปเบิ่งผลงานของเราอยู่ที่บ้านกันเลยเนาะจ้า
มาใครบอกบ่ไปขุดซอยนี่ผลงานของเฮาหมดได้นี่
อืม
เราจะมาขูด เอาไว้ไปให้ย่าไปให้แม่ ไปให้แม่ไปให้แม่ตู้ฮันเลย ขูดออกจังหน่อยเนาะจ้ะ มันสิบานไปหนาเผื่อเฮาฮอดเราก็ทำความสะอาดไว้ก่อน เมียวเมียวเมียว เมียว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  บ่ไปแล้วเหมียวอยู่นี่แหละ จะกินข้าวไปเร็ว อยู่นะเฮาพี่หนึ่งตัวสีดำ บ่ได้กินอยู่พี่ซื้อๆ
ไป มาพี่
ไปแม่กับไปกินข้าวไป
อืม
พูดอย่าอู้ ทำท่าไปส่งแมว
อืม
เดี๋ยวค่อยกวนเนาะ ลืมเอาแนวมาตุ่งเป็นอย่างดอก
อยากได้จริงๆ
ก็เอา
มันเริ่มอีเป็นทางใหม่แล้วนี่บุขูดตีนนี่
ต้องขูดดินออกมันสิบานไปเรื่อย ตัวมาเศร้านี่ ก็ได้ขูด เหมือนกันเลย พี่นายสิได้ไปลอยกระทงอยู่บ้านนอกเมื่อนี้มืดฝนขนาดเลยตอนนี้ ไม่ได้ไปก็ลอยข้างบ้านเรา ลอยน้ำคลองบ้านเราเอา เนาะพี่นายเนาะ เพื่อนนอนอยู่ในบ้านเลยจ้ะ หลายเติบอยู่ได้นี่เนาะ
อือฮึว่าได้ขูดอยู่ได้
ขุดไปเรื่อยๆ
เอานะจ้า เดี๋ยวสิขูดไปเรื่อยๆนะจ้ะคลิปนี้ก็ขอ ลาไปเพียงส่ำนี้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยนะจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ